สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม เรามาชม ย้อนรอยหวยให้ชมนะ หวยเงินล้านทำไมจะต้องย้อนรอยนะ ย้อนรอยให้ชมว่า สูตรนี้ตำรับนี้มีมานานแล้ว ปีที่แล้วโกยเงินเข้ากระเป๋ากันเป็นล้านล้านโดยไม่บอกใครอุบไว้นะไม่บอก ได้มาจากไหนเม็ดเดียวจ้างก็ไม่บอกนะอ้าวเม็ดเดียวมัน เสี่ยงไว้ปู่เยี่ยมจัดให้เก้าเม็ดก็แล้วกันนะ เก้าเม็ด ฝังมุก นะมันทุกเม็ดน่านนะ แต่ว่ามีที่เด็ดว่า ประตูเดียวก็มีเพราะว่ามีสูตรที่สามารถจับประตูเดียวได้นะฮะ เอาอยู่ไหมเอาอยู่นะมันเป็นความมหัศจรรย์พันลึกของการ คิดค้นของตัวเลขนะฮะมีในท้องตลาดหรือยังมีแล้วนะใช้เรื่องใช้แล้ว ได้ผลหรือยังได้แล้วอ้าวตามชมนะครับผม ชมตัวเลข ที่เป็น ในแผ่นกระดาษกันดีกว่านะฮะ อ่ะ จะ ใช้อุปกรณ์เปลี่ยนที่ไหมนะเพราะว่าแสงมัน ไม่พอดีกับตัวเลขนะฮะกับกระดาษนะองศาแสงไม่ได้นะเอาหันมาทางนี้ครับผม อ่ะสูงไปไหม สูงเนี่ยถ้าขนาดนี้นะเอาลงอีกเอาลงอีกเอาลงอีกอ่า เลื่อนเพจเข้ามาทีนี้เริ่มนั่นเห็นไหม เอาลงอีกก็ได้ให้ชัดเจนกว่านี้ อ่ะมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผมก่อนจะไปดู การคำนวณตัวเลขนะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวยคำนวณหวยรัฐบาลศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองนะ อ่ะไม่ถามอีล่าคาอีลมนะย้อนรอยเลยนะ ย้อนรอยย้อนรอยตั้งแต่งวดไหน เอาลงอีกได้ไหมอ่าย้อนตั้งแต่งวด เก้าห้าหนึ่งนู่นแหละนะฮะ เจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่งเลขล่างออกหกสาม ทำเสร็จแล้วผลเลขไปออกห้าห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์เลขล่างออกหนึ่งสี่นะแล้วก็มางวดหน้านี้นะฮะอ่าใช้ตัวไหนทำนะเลขย้อนรอย ใช้หลักหน่วยนี้แหละทำครับผมเก้าห้าหนึ่งนี่แหละเอาตรงนี้นะ เอาตรงนี้เอาร้อยสิบหน่วยทำนะ อ่าตั้งลงมาเลยนะ เก้าห้าหนึ่ง นะฮะ หาบวกกันนะ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก เขียนใส่ตรงนี้นะ เก้าบวกห้าเป็น สี่เขียนใส่ตรงนี้นะฮะ สี่บวกหกได้ศูนย์ อ่าเลขศูนย์ ถอยหลังนะ เก้าศูนย์อ่าได้เก้าตรงนี้นะ ศูนย์เดินหน้าได้หนึ่งนะ เราจะเอาเลขสามตัวนี้นะเป็น เป็นตัวทำนะ เดินที่ เก้าศูนย์หนึ่งนะอ่าสำหรับทางนี้นะฮะ เรามาดูนะ เก้า บวกกันนะครับผมร้อยกับหนึ่งนะบวกกัน ได้เท่าไหร่ครับผม เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์นะ อ่าเขียนตัวเลขใส่ตรงนี้นะศูนย์ เดินหน้าอีกทีหนึ่ง นะครับผม อ่าทางฝั่งนี้ได้เลข เก้าศูนย์หนึ่งนะ สามตัวนะครับผม เท่ากับนี่นี่นี่เก้าศูนย์หนึ่ง อ่ะเราจับกันเลยนะ จับได้เลขเก้าตัว ปากกาไม่ออก เอาอันใหม่ จับได้ตัวไหนครับผมมาดูมาดูการจับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ แหมก็เริ่มไม่ออกแล้วเอาตัวใหม่ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ได้เลขหกตัวครับผม หกตัวมาเหมือนกันนะ เข้าที่ห้าห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์หนึ่งสี่นะเห็นไหมเห็นไหม ตัวที่มันเข้านะหกตัวแรง ขนาดเข้าอย่างนี้ก็ยังทำให้เป็นเศรษฐีได้นะแตกที่เก้าศูนย์ เข้าเป้านะ เข้าเก้าศูนย์นะย้อนรอยเลขให้เห็นนะในงวดนี้ อ่าวันนี้เราจะมาทำเหมือนกันนะ เราจะมาทำเลขย้อนรอยเหมือนกัน ว่าจะมาได้ตัวนี้ไหมนะ เราจะเอาตรงนี้นะเก้าเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเก้านะครับผมตรงนี้ อ่าเขียนเลย เก้าเจ็ดเก้าอ่าบวกกันลองดูนะ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกนี่นะ หกบวกหกเป็น สอง เก้าบวกเก้าเป็นเท่าไหร่ครับผม เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด จับแปดกับเก้าอ่า เอามันสองตัวนี่แหละไม่เอาตัวเดียว สองเมตรหนึ่งนะ อ่าปากกานี้ วงกลมไว้ เอาตัวไหน เอาตัว สอง ลดจากสองนะมามุมนี้ก็ได้หนึ่ง เพิ่มไปหนึ่งก็ได้สาม อ่าเราได้แล้วนะ ได้เลขตัวที่มันมาแล้วนะ อ่าจับ หนึ่งสองสามนะ อ่าเราจะจับใส่กันนะครับผม ย้อนรอยเลขให้ดูนะ ว่าจะมาตัวไหน ปากกาก็เริ่มไม่ออกแล้ว เลือกหลายด้ามแล้วนะ เอาสีนี้ลองดูนะจับจับจับ จับตรงนี้ก็แล้วกันนะ อ่าก็ไม่ออกอีก เอาตัวนี้จับดีกว่านะ นั่นจับ จับได้หกชุดครับผม หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองแปดสองเก้า สามแปดสามเก้า อ่ะสมมติว่าหกตัวมานะจะมาตัวไหน เก้านาทีแล้วนะ อ่าจัดไปเลยนะ บางคนบอกว่าหาไม่ได้แล้วแปดสองสองแปด สามแปดก็ไม่มีแล้ว หนึ่งแปดน่าจะมีไหมไม่มีเหมือนกันเอาไปหมดอ้าวมันเอาไปหมดแล้วมันจะได้ตัวไหนนะ หาลอตเตอรี่กันนะครับผม อ่าเราจะรอผลกันตรงนี้นะ เราจะรอผลว่าหนึ่ง วันที่หนึ่งนะ หนึ่งอะไรครับผม หนึ่งกพ หกหกจะมาได้ไหม ในชุดที่ว่าชื่อว่าเลขย้อนรอยนะ มาได้ไหมมาได้ไหมนะ อ่ะแคปหน้าจอไว้นะ งวดนี้วิ่งที่แปดกับเก้า แปดมาแรงนะแปดแรงกว่าเก้า ตัวรับนะหนึ่งสองสาม อาจจะไปที่สี่ได้นะ อ่าถ้าเลขไม่มากลุ่มนี้นะ ระวังสองเม็ดเดียวนะครับผมสองไปที่สี่ เป็นสองสี่ สองสี่สี่สองเม็ดเดียวนะแต่ว่าในกลุ่มนี้ยังแรงนะครับผม อาหามลาพระจากเท่านี้นะครับผมหมดเวลาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว